เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะประจำวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2555 นะคะและหลังจากการเสร็จสิ้นภารกิจการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาพระราชบัญญัติรายจ่ายงบประมาณปี 2555 ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปก็ต้องติดตามกันต่อนะคะสำหรับการตัดสินใจในการลงพื้นที่เยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ของนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เคยได้ระบุเอาไว้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะพร้อมด้วยนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะ ออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหารกองบิน 6 ดอนเมืองกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อเยี่ยมผู้ประสบสาธารณภัยที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปากลงหมู่ที่ 6 ตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวก่อนออกเดินทางว่าหลังจากสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2555 เสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจเร่งด่วนของรัฐบาลก็คือการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนฟื้นฟูประเทศหลังน้ำลดและช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้ที่น้ำท่วมเป็นการเร่งด่วนค่ะ
ความเชี่ยวชาญโดยค่ะก็ถ้าคือดิฉันเองก็ไม่ได้บอกว่าต้องเข้าเป็นลำดับแต่วันนี้เราก็ดูความเร่งด่วนนะคะอย่างเร่งด่วนเราเร่งด่วนรัฐบาลเร่งด่วนเรื่องแก้ไขปัญหาปากท้องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำแต่ขณะเดียวกันกลไกอื่นๆที่มีความพร้อมที่จะเข้าไปทำก็ไปก่อนได้แล้วรัฐบาลเองก็คงต้องดูว่าถ้ารัฐบาลมีความพร้อมเมื่อไหร่ก็พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือยังไม่ใช่เป็นหัวข้อที่เราจะต้องมานั่งเป็นอันดับแรกเพราะว่าวันนี้หน้าที่ภาระของฝ่ายบริหารก็คือการแก้ปัญหาปากท้องและเศรษฐกิจแล้วก็โดยเฉพาะอย่างวันนี้ภาคใต้เองก็มีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งตลอดเวลาดิฉันก็ได้มีการติดตามสั่งการก็วันนี้ก็ได้หลังจากที่จบภารกิจเรื่องของงบประมาณก็คงจะลงไปดูแลในส่วนของภาคใต้ที่มีส่วนไหนบ้างที่เราจะเข้าไปแก้ไขปัญหาเพิ่มเติมให้พี่น้องประชาชนค่ะนะคะ
ด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตกรณีที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.ยังไม่เข้าไปให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ว่าสปภ.ควรดูแลผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศและหวังว่าคงเป็นการคลาดเคลื่อนในข้อมูลไม่ใช่การเลือกปฏิบัติเหมือนสมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนกรณีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ฟื้นฟูและสร้างอนาคตเตรียมของงบประมาณกว่า 2 ล้านล้านบาทนั้นนายอภิสิทธิ์กล่าวว่าเป็นโครงการระยะยาวต้องใช้เวลาถึง 10 ปี ดังนั้นการใช้เงินแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไม่ใช่คำตอบแต่ควรรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ก่อนที่จะมีการวางระบบน้ำในขณะที่ทางด้านนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยก็ออกมาตอบโต้การให้สัมภาษณ์ของนายอภิสิทธิ์นะคะว่าในเรื่องดังกล่าวไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติ และก็ไม่ได้มีการมอบหมายให้นายยงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่เพื่อดูแลประชาชนแทนจึงอยากจะวิงวอนให้พรรคประชาธิปัตย์ร่วมกันช่วยเหลือประชาชนด้วย
แต่ท่านก็ลงตลอดวันนี้นายกรัฐมนตรีเองก็หลังจากเสร็จสิ้นงบประมาณก็จะมีการลงพื้นที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่อำเภอนพิตำในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่เป็นการเลือกปฏิบัตินะครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นนายกของคนทั้งประเทศแล้วไม่ว่าเป็นไม่ได้ไม่มีสสภาคใต้ของพรรคเพื่อไทยแต่ท่านก็ลงตลอดนะครับซึ่งลองให้เห็นว่าวันนี้เราอยากให้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยรวมทั้งนายอภิสิทธิ์เนี่ยเลิกมาดิสเครดิตท่านนางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีทันทีนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ย ผมเองก็ตรวจสอบในพื้นที่ภาคใต้ในน้ำท่วมเนี่ยเกือบ9จังหวัดสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เองที่มีสสอยู่ก็ยังลงพื้นที่น้อยวันนี้ผมเรียกร้องว่าต้องร่วมกันนะครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเราเองเนี่ยอย่าลักษณะเหมือนกับเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นวันนี้นายกรัฐมนตรีท่านเมื่อมีเสร็จสิ้นภารกิจในการเรื่องงบประมาณก็มีการลงพื้นที่ในการที่จะ แจกของช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมทั้งไปรับฟังปัญหาและก็มีดำเนินการแผนในการที่จะเร่งฟื้นฟูต่อไปนะครับซึ่ง ผมมองว่าเรื่องนี้ ให้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ขอให้ร่วมลงพื้นที่กับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ด้วยยิ่งเป็นการดีนะครับเพราะถือว่ามันจะได้ช่วยกันในการสร้างภาพของความปรองดองความสามัคคีให้เกิดขึ้นใน ทางการเมืองในปี 2555 นะครับเลิกลักษณะเหมือน การโจมตีรายวันแล้วตัวเองก็ไปลงพื้นที่หรือลงพื้นที่น้อยนะครับวันนี้นายกลงมาผมอยากให้ ถ้าเป็นไปได้อยากให้สสประชาธิปัตย์ไปต้อนรับท่านนายกด้วยแล้วพาลงพื้นที่แล้วไปนำเรียนปัญหาที่พี่น้องประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมทั้งประชาชนใน9จังหวัดที่ประสบภัยต้องการอะไรวันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีครับอันนี้นะครับ
ในขณะที่ปัญหาความล่าช้าของการเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในส่วนของเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทและหลักเกณฑ์ในการเบิกจ่ายเงินที่ไม่ครอบคลุมนั้นก็ได้ส่งผลให้มีชาวบ้านออกมารวมตัวเรียกร้องอย่างต่อเนื่องค่ะโดยในวันนี้ชาวบ้านแฟลตเอื้ออาทร 3 ร่วม 100 คนชุมนุมปิดถนนกาญจนาภิเษกย่านบางใหญ่เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมครัวเรือนละ 5,000 บาทส่งผลให้การจราจรนะคะด้านขาออกช่องทางด่วนและคู่ขนานใช้การได้เพียงอย่างละ1ช่องทางและรถติดขัดหนักสะสมยาวหลายกิโลเมตรค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่สภ.บางใหญ่เปิดเผยว่าการชุมนุมของชาวบ้านในครั้งนี้เกิดจากการไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากปัญหาอุทกภัย 5,000 บาทจากรัฐบาลเพราะอาศัยอยู่ชั้นที่ 2 และ 3 ของแฟลตเอื้ออาทร จึงได้รวมตัวกันออกมาปิดถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาออกจากต่างระดับฉิมพลีมุ่งหน้าบางใหญ่ช่วงปากซอยกันตนาโดยปิดการจราจรทั้งช่องทางด่วนและช่องทางคู่ขนานแต่ยอมเปิดในช่องทางด่วนให้รถยนต์ผ่านไปมาได้เพียงแค่2ช่องการจราจรเท่านั้น สำหรับศูนย์วิจัย ABAC นวัตกรรมทางสังคมการจัดการและธุรกิจมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ ABAC Poll เสนอผลวิจัยเชิงสำรวจเรื่องภาระค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูบ้านและทรัพย์สินครัวเรือนหลังน้ำลดของประชาชน โดยสำรวจจากผู้ประสบภัยในพื้นที่ 9 จังหวัดพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 84.2 ต้องใช้เงินตัวเองในการฟื้นฟูบ้านและธุรกิจหลังน้ำลด ร้อยละ 40.8 ยังต้องกู้ยืมเงินนอกระบบซึ่งประชาชนในร้อยละ 59.5 ยังเห็นว่าเงินเยียวยาควรมากกว่า 5,000 บาท แต่อย่างไรก็ตามผลการสำรวจยังพบว่าผลกระทบจากน้ำท่วมก็คือค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นร้อยละ 86.5 อาคารบ้านเรือนเสียหายร้อยละ 81.6 ทรัพย์สินรถยนต์เสียหายร้อยละ 61.7 ตามลำดับ ทั้งนี้รายการการฟื้นฟูหลังน้ำลดที่สูงสุดก็คือซ่อมแซมบ้านเรือนร้อยละ 68.4 โดยเป็นมูลค่าเฉลี่ย 37,022 บาท และซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ร้อยละ 40.6 เป็นมูลค่าเฉลี่ย 27,445 บาท ส่วนกรณีปัญหาเรื่องของคูปอง 2,000 บาทของกระทรวงพลังงานตามที่กระทรวงพลังงานได้จัดมหกรรมสินค้าเบอร์ 5 เยียวยาผู้ประสบภัยโดยเปิดให้ผู้ประสบอุทกภัยรับคูปองรับซื้อสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่า 2,000 บาทในส่วนภูมิภาครวม 27 จังหวัดครอบคลุมภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสาน โดยรายละเอียดสำคัญก็คือคูปองนั้นไม่สามารถทอนหรือเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ใช้ได้เฉพาะร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น ส่วนการรับคูปองจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านฉบับจริงพร้อมสำเนา1ชุดมารับ ที่หน้าสถานที่จัดงานเมื่อเสร็จขั้นตอนการลงทะเบียนก็จะให้คูปองมูลค่า 2,000 บาท ระยะเวลาโครงการเดิมกำหนดไว้ระหว่าง 27 ธันวาคมถึง 4 มกราคมต่อมาได้มีการขยายไปสิ้นสุดในวันที่ 6 มกราคมส่งผลให้เกิดความสับสนในการใช้คูปองดังกล่าวในหลายจังหวัด ทางด้านนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าข้อเรียกร้องของประชาชนขอนำคูปองส่วนลดซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 มูลค่า 2,000 บาท มาแลกเป็นเงินสดไม่ได้สามารถทำได้เพราะว่าผิดเงื่อนไข เนื่องจากเป็นกฎระเบียบของกรมอนุรักษ์พลังงานการจัดสรรงบเพื่อลดภาระในการซื้อสินค้าที่ประหยัดพลังงานแต่จะมีการแจกจ่ายเพิ่มให้ครอบคลุมในช่วงเทศกาลตรุษจีนและให้คูปองใช้ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม ด้านนายชวนนท์อินทรโกมลสุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์แถลงข่าวพร้อมกับนำคูปองส่วนลดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กระทรวงพลังงานแจกให้ประชาชนที่ประสบอุทกภัยเพื่อนำไปใช้ซื้อเป็นส่วนลดเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่ถูกบรรดาพ่อค้าร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าหัวใสประกาศรับซื้อในราคาถูกสำหรับคูปองและจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าในราคาเอาเปรียบ โดยเฉพาะคูปองได้มีการพิมพ์เกินมากำหนดของกระทรวงพลังงานซึ่งเกรงว่าจะมีการคอร์รัปชันในโครงการนี้ ส่วนประเด็นที่ผู้ประกอบการขนส่งจะรวมตัวประท้วงมาตรการการขึ้นราคาก๊าซธรรมชาติ NGV นั้น ทางด้านนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยแถลงเรียกร้องให้ผู้ประกอบการขนส่งโดยสารแท็กซี่ที่จะเดินทางมารวมตัวคัดค้านการขึ้นราคาก๊าซ NGV 6 บาท ซึ่งจะเป็นผลทำให้ค่าขนส่งเพิ่มขึ้นต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในวันที่ 9 มกราคมนี้ว่าหากเป็นไปตามที่มีการประกาศว่าจะใช้รถขนาดใหญ่เดินทางมารวมตัวคัดค้านการขึ้นราคาก๊าซ NGV นั้นเป็นห่วงว่าจะทำให้เป็นปัญหาต่อการจราจรเนื่องจากว่าเป็นวันจันทร์ที่ประชาชนสัญจรเดินทางไปทำงานและเป็นวันเปิดเรียน
สสอยู่จากประเด็นที่บอกว่าจะมีการนำรถ นะครับซึ่งเป็นรถ10 ล้อ รถเทรลเลอร์ขนาดใหญ่นะครับรถพ่วง18 ล้อรวมทั้งรถ โดยสารรถประจำทาง แล้วก็รถแท็กซี่ที่ใช้แก๊ส NGV เนี่ยจะทำในวันจันทร์เนี่ยนะครับคือในวันพรุ่งนี้ในช่วงเช้าเนี่ยผมก็ห่วงว่าเรื่องนี้จะทำให้ เกิดการจราจรที่มีความคับคั่งในกรุงเทพและจะมีการที่จะมีรถติดก็เลยอยากเรียกร้องว่าขณะนี้เนี่ย ทราบมาว่าทาง ตัวแทนของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องรวมถึงรัฐมนตรีรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจก็มีการหารือในการที่จะเชิญบุคคลกลุ่มต่างๆที่รับความเดือดร้อนคือผู้ประกอบการทั้งสมาพันธ์ ขนส่งรวมทั้งสมาคมขนส่ง และโลจิสติกส์ไทยเนี่ยรวมทั้งผู้ประกอบการต่างๆได้หารือเป็นคณะกรรมการในการที่จะดำเนินการในการที่จะแก้ไขเรื่องนี้ซึ่งการดำเนินการที่จะขึ้นแก๊ส NGV เนี่ยคงจะต้องมีการชี้แจงให้ชัดเจนว่าจะขึ้นเป็นระยะเท่าไหร่นะครับซึ่งจะให้ทำให้ผู้ประกอบการอยู่ได้และที่สำคัญจะไม่เป็นเพิ่มภาระประชาชนซึ่งเรื่องนี้ที่ร้องเรียนเนี่ยผมก็จะนำเรียนไปยัง ทางตัวแทนรัฐบาลไม่ว่ารัฐมนตรีพลังงานก็ดีรวมถึงรองนายกกิติรัตน์ที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจนะครับว่าประชาชนเมื่อเดือดร้อนผู้ประกอบการมีความเดือดร้อนก็ต้องมีการหารือกันและที่สำคัญผมเรียกร้องและวิงวอนไปยัง ผู้ประกอบการนะครับว่าจะมีการปิดถนนเลยเพราะไม่งั้นประชาชนที่สัญจรเนี่ยจะรับผลกระทบในการที่จะมีการเปิดเรียนในวันจันทร์รวมทั้งมีการเดินทางไปทำงานด้วยซึ่งเรื่องนี้น่าจะมีการ อาจจะใช้ตัวแทนกลุ่มนะครับไปยื่นหนังสือต่อผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีพลังงานรองนายกกิติรัตน์หรือแม้แต่นายกยิ่งลักษณ์ก็ดีนะครับจะเป็นการที่จะดีกว่า
คุณผู้ชมคะแม้ว่าจะเพิ่งเข้าสู่ปี 2555 นะคะ แต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและสภาพภูมิศาสตร์ของโลกนั้นก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก